ขออนุญาตนะครับ อันนี้ที่ตรงเนี้ยที่ริมมานวันนิมมาน ตรงนี้เป็นชื่อของผม เขาซื้อไว้ให้ผมนะครับ พ่อแม่ แต่มีคนมาใช้ชื่อนามสกุลผม แล้วก็อ้างเป็นเจ้าของที่นี่ วันนี้ก็มาด่าผม ชี้หน้ามีอะไรอะไร อย่างนั้นอย่างนี้ ขอให้รู้ด้วย ว่าตรงนี้มันเป็นชื่อผม ถ้าใคร ถ้าเขาคิดว่าเป็นของเขา เอาเอกสารมาดู แล้วก็เอาตำรวจมาจับผมได้เลย ผมไปนั่งขายของข้างร้าน มาด่าผม มันไม่ใช่ ถ้าคุณคิดว่า ผมก็เลยย้ายไปขายของข้างล่าง ตรงที่ห้ามจอดรถ แต่ผมไม่ได้จอดรถ ผมวางแผงขาย ครับผม ผมก็นั่งขายของดีๆ มันก็มีคนมาโวยวาย เฮ้ย ไม่ให้ขายอย่างนั้นอย่างนี้ แถมวันนี้สั่งเก็บผมด้วย ผมไม่ยอม ผมเอาคืนแน่ มันเป็นกลุ่มเดียวกันแบบคนที่ยึดร้านผมอยู่ที่ท่าแพนี่ไง เป็นพี่น้องกัน ผมต้องเอาคืนทุกอย่างเลย ทั้งร้านทั้งบ้านเลย